สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านห้อม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีแนวทางในการปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ โดยการดำเนินงานระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตร กลุ่มเกษตรกร รวมกับภาครัฐ ดำเนินการจัดทำและขับเคลื่อนแผนงานโครงการด้านการเกษตร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย การประกอบอาชีพเสริมหลังฤดูเก็บเกี่ยว การส่งเสริมและพัฒนาการประกอบอาชีพหลัก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝีมือ แรงงาน การเกษตร และค้าขาย โดยทบทวนจากแผนพัฒนาหมู่บ้านเดิม นำมาเพิ่มเติมข้อมูลด้านการเกษตร และปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มุ่งสู่เกษตรมูลค่าสูง เน้นแก้ไขปัญหา และพัฒนาด้านการเกษตร ส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า หมู่บ้านห้อม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ มีความพร้อมทางด้านการคมนาคม ในการเชื่อมโยงเส้นทางสู่การค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน สามารถเชื่อมโยงเส้นทางการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงอย่างมีประสิทธิภาพ จุดอ่อน พื้นที่ทำการเกษตรน้อยลงจากการขยายตัวของเศรษฐกิจ สอง ชุมชนขาดเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเลี้ยงปลาและแปรรูปสินค้า จุดแข็ง หนึ่ง มีพื้นที่ลำน้ำโขงที่เป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพ และได้รับการอนุญาตจากทางราชการให้สามารถเลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำได้ สอง ชนิดสายพันธุ์ปลา ปลาเผาะ ปลาพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์ในพื้นที่ การดำเนินงานโครงการด้านการเกษตรตามความต้องการของหมู่บ้าน ได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงปลาเผาะ การแปรรูปและการตลาดแบบครบวงจร โดยมีกิจกรรมรองดังนี้ หนึ่ง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงปลาในกระชัง สอง โครงการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากปลาน้ำจืดด้วยเทคโนโลยี สาม โครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลา สี่ โครงการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้จากสัตว์น้ำนำไปใช้ประโยชน์ ผลสำเร็จที่คาดว่าจะได้รับ เกษตรกรในหมู่บ้านได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งมาจากปัญหาความต้องการของประชาชนที่ผ่านกระบวนการคิดอย่างมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น